ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นำโดยนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สร้างโอกาสให้แก่นักเรียนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคบังคับ ม สาม ได้เรียนต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชน เพื่อผลิตกำลังคนของประเทศ โดยมีสถานศึกษาในอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวน สี่ สถานศึกษา ประกอบด้วย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี วิทยาลัยการอาชีพบ้านลาด วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสอง วิทยาลัยการอาชีพเขาย้อย ซึ่งทั้งสี่วิทยาลัยอยู่ภายใต้การอำนวยการของนายวรากรชยุติกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ประธานอสจเพชรบุรี แต่ละสถานศึกษามีการรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการตามความพร้อมและสอดคล้องกับภารกิจการจัดตั้งสถานศึกษาดังนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี วิทยาลัยการอาชีพบ้านลาด วิทยาลัยการอาชีพเขาย้อย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสอง โดยนักเรียนที่สมัครเข้าร่วมโครงการทุกสถานศึกษาจะได้รับสวัสดิการฟรี ดังนี้ หนึ่ง หอพักฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย สอง อาหารฟรี สามมื้อ เช้า กลางวัน เย็น สาม มีอาชีพ สี่ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในสถานศึกษา เพื่อสร้างจิตสำนึกการมีจิตอาสา และพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ขอเชิญเยาวชนที่สำเร็จการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม หรือ ม สาม สมัครเข้าร่วมโครงการ สมัครด่วนนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ